เจอคนบูลลี่ว่าแย่แล้ว แต่นี่มันผีบูลลี่ และนี่คือหนังสยองขวัญเรื่องล่าสุดจากพี่คุ้ย ทวีวัฒน์มันทา ผู้กำกับธี่หยด หนึ่ง สอง ขุนกระบี่ผีระบาด และทองสุกสิบสาม และมันจะออกมาเป็นอย่างไร เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ครับ เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ และนี่คือ SitToSee Remake ครับ แล้ววันนี้เนี่ยคุณก็อยู่กับคอมเมนต์หนังกับหนังเรื่อง ATTACK สิบสาม วิญญาณเลขที่ สิบสาม ครับ เรื่องราวของกลุ่มเพื่อนสาวแห่งชมรมวอลเลย์บอล ที่พวกเธอเนี่ยต่างถูกกัปตันทีมอย่างบุษบา รังแกจนไม่เหลือชิ้นดี และอยู่มาวันหนึ่ง ด้วยเหตุผลบางอย่าง บุษบาถูกพบเป็นศพฆ่าตัวตายอยู่ในโรงยิม และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความสยอง เมื่อผีบุษบากลับมาตามบูลลี่และจะเอาชีวิตพวกเธออย่างไม่รามือ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป พวกเธอจะสามารถเอาชนะผีบุษบาได้หรือไม่ ต้องไปติดตามใน ATTACK สิบสาม วิญญาณเลขที่ สิบสาม ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทางค่าย สิบสาม Studio นะครับ ที่เชิญผมเนี่ยไปรับชมรอบสื่อของ ATTACK สิบสาม ในครั้งนี้ครับ และก่อนจะไปคอมเมนต์หนังกัน ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกก่อนดูก่อนครับ เรื่องนี้ผมคาดหวังมากๆนะครับ ด้วยความที่ก่อนดูเนี่ยมันมีรอบเอ่อ screen test สำหรับสื่อมวลชนเพจอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งวันนั้นผมติดงานก็เลยไม่ได้ไปครับ และเสียงที่ออกมาเนี่ยคือทุกคนบอกว่ามึงต้องชอบแน่นอน ผมก็เลยแบบเอ้ยส่วนตัวเราชอบงานพี่คุ้ยอยู่แล้วด้วยครับอาสุจ้าขุนกระบี่ผีระบาด ผมชอบมากๆเว้ยมันมีความเค้าความแปลกที่แบบผมรักทองสุกสิบสามก็สนุกดีครับ เป็นหนังที่มีความคารวะ Evil Dead แบบสุดๆนะฮะส่วนมาธี่หยดหนึ่งก็อย่างที่บอกเคย review ไปแล้วว่าชอบครึ่งหลังนะครับธี่หยดสองนี่ผมโคตรชอบทั้งเรื่องเลยครับคือผม joy มากมาถึง ATTACK สิบสาม เป็นยังไงมาคุยกันดีกว่านะครับ พูดถึงเรื่องของงานสร้างกันก่อนนะครับ งานสร้างของ ATTACK สิบสาม เนี่ยก็ถือว่าตามมาตรฐานของหนังพี่คุ้ยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นหนังที่ฟอร์มไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับ เรื่องของงานภาพการถ่ายทำเนี่ยภาพรวมทำได้ดีครับมันอาจจะไม่ได้แบบมีความแปลกใหม่มากมาย แต่ว่าหนังเนี่ยก็มีมุมกล้องที่หวือหวาพอสมควรอย่างเช่น ฉาก long take ในห้องน้ำนะครับที่ถ่ายผ่านคานห้องน้ำฉากในตัวอย่างฉากแรกอะในหนังมันยาวอยู่นะครับแล้วเขาสามารถเล่าตรงนี้ได้ดีพอสมควร มีความว้าวซ่าอยู่พอสมควรกับงานมุมกล้องของเขา แต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นงานภาพที่ปฏิวัติวงการอะไร แต่ถือว่ามันก็ใช้ในการเล่าเรื่องได้ดีครับ อย่างต่อมาครับเรื่องของดนตรีประกอบครับ ผมรู้สึกว่าดนตรีประกอบของ ATTACK สิบสาม เนี่ยมันมา feel เหมือนธี่หยดเลย โชงชางมากโพงโพงโพงแต่ว่าผมกลับรู้สึกอินมากกว่าธี่หยดภาคหนึ่งเพราะว่าบริบทของ ATTACK สิบสาม เนี่ยมันค่อนข้างจะโฉงฉางอยู่แล้ว คือธี่หยดภาคหนึ่งอะครับเกริ่นเรื่องมาเนี่ยมันจะมีการแบบปูบรรยากาศอะไรของมันอะแต่ว่าสำหรับ ATTACK เนี่ยคือมึงเปิดมามึงตบกันเลยอะมึงซัดกันเลยอะ มันทำให้ความโฉงฉางเนี้ยมันเข้ากับโทนของเรื่องครับ และกลายเป็นว่าดนตรีประกอบที่มันแบบใหญ่เหลือเกินเนี่ยมันดูสนุก มันดู joy มันดูเพลิน มันไม่ดูแบบขัดหูขัดตาขัด mood อารมณ์อะครับ คือมันเป็นหนังสยองขวัญที่มีความแอคชั่นสูงมากๆอะมันก็เลยกลายเป็นว่าความโฉงฉางเนี้ยมันเข้ากับเรื่องได้ดีมากๆครับ เรื่องต่อมาที่อยากจะพูดครับก็คือเรื่องของความโหดในหนังนะครับ ความโหดในหนังเรื่องนี้มันมีการใช้ practical effect หรือว่า effect ทำมือผสมผสานกับ ซี จี ไอ นะครับ หลายฉากเนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็น ซี จี ไอ นะฮะ มันก็แอบลอยอยู่แหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีความเค้าความบีบางอย่างที่กลายเป็นว่าทุกความลอยของมันอะเราไม่รู้สึกว่ามันขัดหูขัดตาเว้ย มันลอยก็จริงแต่ว่าโอเคเราก็ดูมันได้แล้วเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วพวก practical พวกฉากโหดเนี่ยโหคือเดือดนะฮะ เดือดมาก มันจะมีบางอันที่แอบใช้ ซี จี ในการช่วยอยู่บ้างอย่างเช่นฉากตาหลุดอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันมีการใช้ practical effect ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นซีนปากกานะครับซีนปากกานี่ผมชอบมากนะฮะ มันแบบโอ้เสียวมากนะครับ แล้วอี practical ปากกาเนี่ยคือ พี่ก็โหดเกินนะฮะ มันอาจจะไม่ได้โหดแบบทรมานเหมือนตอนดู Bring Her Back กับฉากเมลอนแสนอร่อย Terrifier อะไรอย่างเงี้ยน่ะ มันเป็นความโหดที่มันอ่ะตามสไตล์หนังพี่คุยอ่ะ ถ้าให้พูดเนี่ยก็ประมาณทองสุกสิบสามนะครับ ทองสุกเนี่ยมันมีการใช้ ซี จี ผสม practical เหมือนกัน และความโหดของมันเนี่ยใครกลัวผมไม่รู้แต่ผมไม่ค่อยกลัว ทองสุกมันเป็นหนังตลกสำหรับผมนะฮะ มันเป็นหนัง bad joke อ่ะ หลายๆซีนอ่ะมันคือ Evil Dead เลยนะครับ เรื่องนี้มันก็ยังเหมือนเดิมครับ ความโหดเนี่ยมันใช้เสิร์ฟในแง่ของความ bad joke อ่ะ ซึ่งจังหวะ bad joke มันกวนตีนมากอ่ะ คือบางอันมันเป็นความโหด แล้วก็ขยี้ด้วยความโหดซ้ำอีกทีนึง แต่ว่าภายใต้ layer ของความโหดนั้นนะครับ มันมีการตบ bad joke หรือว่าตลกร้ายอยู่ ซึ่งผมซื้อมากๆนะครับ เป็นความโหดที่สำหรับผมนะ มันมีบางซีนที่ทำให้เราร้องแบบอู้หูอยู่บ้าง เพราะว่าด้วยจังหวะด้วย sound ด้วยดีไซน์ของมันอ่ะ มันแอบเจ็บแบบโอ๊ยเจ็บพี่อยู่บ้างนะว่าภาพรวมเนี่ยมันเป็นความโหดที่ไปทาง bad joke หรือว่าตลกร้ายมากกว่า แต่สำหรับใครที่กลัวเลือดกลัวการฉีกขาดก็อาจจะแบบลมจับได้พอสมควรนะครับ ทั้งเรื่องงานสร้างก็ประมาณนี้ครับ เรื่อง prop เรื่อง location ผมเฉยๆนะครับ ตามมาตรฐานหนังไทยนะฮะ ด้านต่อมาครับเรื่องของนักแสดงนะครับ จริงๆทุกคนเล่นดีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับอาอายกับเรื่องนี้เขาพลิกบทบาทอีกแล้วนะฮะหลังจาก The Stone ที่พลิกบทบาทเป็นเซียนหมวย เรื่องนี้ก็พลิกบทบาทเป็นอีกตัวละครหนึ่งอีกครั้งหนึ่งด้วยท่าทีที่แบบอาอายสามารถถกแขนเสื้อแบบลูกพี่จัดมาได้เลยอะลุคนี้ก็ดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูเป็นแบบตัวแม่ตัวมัมอยู่พอสมควรผมชอบนะครับแล้วก็ตัวละครที่เล่นเป็นผีบุษบานะครับคนนี้ก็เล่นดีนะครับเป็นตัวละครที่ด้วยวิธีการเล่าด้วยหลายๆอย่างของมันนะการแสดงของเขาอ่ะมันส่งให้เราแม่งเกลียดตัวละครนี้ชิบหายแบบกูอยากสวมกระโปรงใส่วิกเป็นผู้หญิงแล้วกูอยากเข้าจอไปตบมึงแหละการแสดงของเขาเล่นได้ดีมากๆอารมณ์แม่งแบบ อีเชี่ยแม่งน่าหมั่นไส้ว่ะพอสมควรนะครับคนอื่นก็เล่นได้ดีนะฮะคนอื่นผมรู้สึกว่าก็ตามมาตรฐานทุกคนอะแสดงความกลัวให้เราเชื่อได้จริงๆว่าพวกเขากลัวนะครับแต่ว่าอีกคนที่ขอชมแล้วกันคืออ่า ยู แอล นะครับน่ารัก มากนะฮะคือแบบผมนี่แบบนั่งยิ้มทั้งเรื่องเลยนะครับกูไม่ได้กลัวอะไรกับหนังเลยนะฮะแล้วก็จริงๆอ่ะมันมีจุดติอยู่นะครับคือผมรู้สึกว่าบางคนในบางช็อตแรกๆอ่ะมันจะมีการแสดงที่แอบไม่ค่อยคงที่ไม่ค่อยลงตัวอยู่บ้างด้วย dialogue ของมันไม่รู้ว่าอันนี้เป็นจากบทหรือเปล่านะแต่ว่าด้วย dialogue ที่ไม่ค่อยเข้าปากด้วยอะไรต่างๆมันแอบแบบนิดนึงอ่ะแต่ว่าการแสดงเรื่องนี้ภาพรวมก็ถือว่าโอเคฮะโอเคมันอาจจะมีความละครนิดนึงอ่ะเพราะว่าหนังมันมาแบบโทนเพื่อนหญิงพลังหญิงมากอ่ะมันจะมีความจริตจริตของมันอยู่ซึ่งถ้าใครติดก็อาจจะติดส่วนตัวนะผมไม่ติดผมรู้สึกว่ามันไปกับเรื่องที่มันโฉงชางไปกับทุกอย่างของมันไปกับสไตล์ของเรื่องได้ก็เลยรู้สึกว่าการแสดงภาพรวมอ่ะมันส่งอารมณ์คนดูได้ดีครับโดยเฉพาะซีนกลัวซีนโหดเนี่ยทุกคนเล่นถึงฮะถึงมากนะครับที่แบบแปลกๆเนี่ยคือซีนแบบ ordinary life อ่ะตัวละครแม่งนั่งกินข้าวคุยกันอะไรเงี้ยอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงแต่ว่าพวกซีนที่แบบอารมณ์ตึงๆเนี่ยเข้าไปถึงกันนะครับด้านต่อมาครับด้านบทแล้วก็วิธีการเล่าครับนี่คือหนังดูเอามันครับต้องบอกแบบนี้ก่อนมันคือหนังดูเอามันดังนั้นบทมันจะเหมือนธี่หยดสองนะครับมันมีเพื่อให้มีเหตุผลให้ตัวละครมาเจอผีแล้วก็มีอะไรสักอย่างแอคชั่นเกิดขึ้นอ่ะซึ่งนั่นแหละครับส่วนตัวผม joy นะเพราะว่านั่นแหละผมชอบหนังแบบนี้ถ้าคุณดูช่องผมมาพอสมควรแล้วผมบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้กูชอบมันมันมันเขาดีมันเป็นหนังแบบนั้นแหละครับแต่ว่าความเขาของพี่คุ้ยเนี่ยมันจะเป็นความเขาที่เสพง่ายหน่อยไม่เหมือนความเขาของหนังเกรด B นะฮะมันเป็นหนังที่ set up ตัวละครกลุ่มหนึ่งขึ้นมาแล้วก็พาไปเจอเหตุการณ์บางอย่างตรงเนี้ยมันอาศัยเคมีของนักแสดงแล้วก็เรื่องราวสูงมากๆและหนังสามารถตีโจทย์ตรงนี้แตกครับถ้าพูดอย่างเป็นกลางเลยนะมันคือหนังแอคชั่นเว้ยไม่ใช่หนังผีหรอกมันคือหนังแอคชั่นที่มีผีเป็นตัวหลอกแล้วก็มี jump scare นะครับ storyline ของเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ทำได้ดีในแบบของมันมันมีลูกล่อลูกชนอยู่แหละมันเป็นหนังที่มีการตามหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับผีบุษบา มีการที่ตัวละครพยายามออกไปแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าหนังมันตั้งคอนเซปต์มาว่าเมื่อโดนผี attack มาเราก็ attack กลับอ่ะมันคือการทำมาทำกลับกูไม่โกงอ่ะผมรู้สึกว่าหนังอ่ะสามารถเล่นกับเส้นเรื่องตรงนี้ได้สนุกดีนะครับพาคนดูไปสู่บทสรุปที่ตามสไตล์หนังพี่คุยนะจะเป็นยังไงก็ไปดูเองนะครับอ่ะมาพูดถึงจุดที่ผมรู้สึกว่าผมติดกับบทแล้วกันก็คือ pacing ฮะจังหวะจะโคนของเรื่องในบางช่วงโดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแอบนวยไปหน่อยแต่ว่าความนวยตรงนี้มันคือการปูตัวละครก่อนที่เรื่องราวจะเกิดขึ้นแต่นั่นแหละครับผมรู้สึกว่ามันมีช่วงบางช่วงที่มันตัดได้ลดทอนได้โดยเฉพาะอีพวกซีนบูลลี่เนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นการปูให้เราอะรู้สึกกับตัวละครนี้ตัวละครบุษบามากๆแต่ว่านะครับมันเยอะไปหน่อยนะครับมันดูแล้วมันมีอารมณ์ร่วมแหละคือเป็นหนังที่อีฉากบูลลี่เนี่ยกูดูแล้วกูแบบ มึงเนาะอีเหี้ยมึงนี่ผู้หญิงภาษาเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งน่าตบมากนะครับแต่นั่นแหละครับมันก็ได้แหละมันก็ได้แหละเราเข้าใจว่าทำไปทำไมเพียงแค่ว่าผมอะติดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันยังมีความไม่ make sense ในหลายๆจุดของหนังด้วยความที่หนังมันเลือกจะมาทางเนี้ยคือกูจะมาแบบเนี้ยกูจะเขาแบบเนี้ยมึงจะทำไมซึ่งนั่นแหละครับช่องโหว่ตรงเนี้ยถ้าใครที่รู้สึกไม่ joy กับหนังเนี่ยก็อาจจะมองเห็นมันแล้วก็ต่อไม่ติดกับหนังได้แต่ถ้าใคร joy อย่างผม joy มากๆเนี่ยผมค่อนข้างจะแบบดู flow แล้วก็มองข้ามไปได้คือเราแบบเอ๊ะแหละเอ้ยตรงนี้แม่งไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ตัวละครมึงทำไปทำไมวะมึงกล้าเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วอ่ะโอเค เราก็ joy กับมันอยู่ดีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าหนังเรื่องนี้มันโคตรจะเป็นหนังพี่คุ้ยเลยอะคือถ้าคุณดูหนังพี่คุ้ยเยอะๆนะแต่พวกขุนกระบี่พวกทองสุกอะไรอย่างงี้มาสไตล์จังหวะจากคนมันจะแบบโคตรพี่คุ้ยอ่ะแล้วมันทำให้คุณเดาบางจุดได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่านั่นก็ไม่ได้ช่วยลดทอนความบันเทิงของหนังลงนะเพราะว่าหนังมันมีจุดอื่นที่มันบันเทิงอยู่นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่าเรื่องของการใช้ความโหดในหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจและก็ทำได้ดีจากเรื่องของงานสร้างนะครับตัวหนังเนี่ยมีจังหวะการ represent ความโหดที่ค่อนข้างสนุกสนุกยังไงมันจะมีการปูชงตบอ่ะถ้าคิดไม่ออกให้นึกถึง Final Destination นะครับ Final Destination ที่แบบเวลาคนแม่งจะตายแม่งก็ต้องมีการปูมาก่อนว่ามันจะตายเพราะอะไรอีหนังเรื่องนี้แม่งก็ปูครับปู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 ชงชงจังหวะลุ้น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 ที่จริงๆก็ไม่รู้หรอกกูรู้ว่ามึงจะตายอยู่แล้วแหละแต่ว่านั่นแหละครับมันสนุกแล้วก็พอถึงช็อตที่มันแบบตบความรุนแรงเข้ามาให้ตัวละครมันบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันซีซาร์มากเลยนะครับมันเป็นการปูชงตบที่ผมว่ามัน work แล้วก็เสิร์ฟความโหดที่ด้วยภาพด้วย ซี จี อ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบผวาเท่าแบบ Bring Her Back หรือว่า Terrifier แต่ว่าด้วยจังหวะของมันอ่ะมันทำให้เราคนดูแบบ กูซื้อกูชอบมากนะครับคือมันมีอะไรแบบนี้เยอะในการ represent ความรุนแรงของมันนะครับมันเป็นความโหดที่แบบมันอาจจะไม่ได้เห็นจะๆเพราะมันอาจจะใช้ความเป็นภาพยนตร์มุมกล้องอย่างเงี้ยตัดหลบเพื่อเล่าเรื่องหรือว่าค่อยเผยความโหดให้เห็นทีหลังแต่ว่าหลายๆซีนแล้วกันมันดีแล้วเรารู้สึกว่าเออเราก็แบบอุ้ยเจ็บพี่ได้เหมือนกันด้วยการนำเสนอแบบนี้นะครับนอกจากความโหดแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ถึงแม้ว่าไอ้ผีหลอกเนี่ยมันจะไม่น่ากลัวเว้ยแต่ว่ามันมีลูกเล่นที่น่าสนใจอ่ะผมต้องเกริ่นก่อนว่าบรรยากาศของหนังมันดีฮะหนังมีการเซตบรรยากาศใช้ความเงียบได้ถูกจังหวะแล้วมันทำให้เราคนดูรู้สึกหวั่นไหวกับบรรยากาศที่หนังสร้างขึ้นมาได้จริงๆแล้วก็หนังเนี่ยมีการเซตตัวละครที่แข็งแรงมากๆทั้งตัวละครของฝั่งเด็กที่ถูกบูลลี่เองตัวละครของอาอายเนาะสตางค์เพิร์ชตัวละครของ ยู แอล ทุกตัวละครเนี่ยมันมีความเป็นกิมมิคของมันอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โดดเด่นอะแต่ว่ามันก็ตามสไตล์ของหนัง high school ครับถ้าคุณดูหนัง high school ฝรั่งเยอะๆเนี่ยตัวละครจะสไตล์นั้นเลยครับมันจะมีลูกเล่นของมันอะรวมไปถึงตัวละครของบุษบาเนี่ยมันก็มีความลูกเล่นของมันด้วยนะครับการเซตตัวละครของพี่คุ้ยเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ผีในหนังสยองขวัญทั่วไปก็ผีเนาะอันเนี้ยแม่งเป็นผีที่แม่งเป็นนักวอลเลย์แม่งเรียนเก่งแม่งแบบค่อนข้างมีอำนาจอะแล้วแม่งก็เป็นเด็กบูลลี่อะทำให้การกลับมาของผีบุษบาหรือว่าการมาหลอกเนี่ยมันจะมีลูกล่อลูกชนมีชั้นเชิงที่มันจะไม่ได้แบบมาปุ๊บหลอกโป้งเลยอะแต่ว่ามันจะค่อยๆมาในแบบของมันอะแล้วผมรู้สึกว่ามัน enjoy กับการดูรูปแบบการสร้าง moment การ craft scene ผีหลอกของพี่คุ้ยเว้ยแม่งตลกสนุกแล้วก็ enjoy มากๆแม่งเป็นหนังที่โหดมันฮาตลกจัดตลกร้ายที่ผมบอกไปแล้วก็ตลกจากจังหวะ comedy บางฉากที่หนังอะตั้งใจใส่เข้ามาคือปกติหนังอย่างเงี้ยครับมันจะเข้าแก๊ปหนัง slasher หรือว่าหนังล้างแค้นซึ่งไอ้หนังพวกนั้นอ่ะมันจะมีความตึงๆเครียดๆแต่ว่ากลายเป็นว่าจังหวะตลกของหนังกับจังหวะ bad joke ของมันอ่ะมันสามารถเข้าไปแทรกตรงความเครียดของหนังอ่ะให้มันเบาลงได้กลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้มันมีความรุนแรงการฆ่ากันตลอดเวลาแต่คือมึงดูแล้วมึงไม่เครียดอ่ะมึงตลกมึงฮา มึงจี้กับการตายของตัวละคร ถึงแม้ว่าบางตัวละครเราจะไม่ได้อยากให้ตายนะครับ แต่ว่าแบบพอถึงเวลาที่มันแบบเกิดเหตุการณ์ขึ้นอ่ะ มันก็จะมี moment บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึก enjoy กับตรงนั้นได้อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยครับเป็นจุดที่พี่คุยทำได้เก่งมากๆมาตั้งนานแล้วอ่ะ แล้วเรื่องนี้เขายังสามารถทำอันนี้ได้ดีมากๆเหมือนเดิมอ่ะ อย่างสุดท้ายในเรื่องของบทภาพยนตร์เนี่ยผมขอ reference ถึงหนังที่เป็นแรงบันดาลใจของพี่คุยอย่าง Evil Dead หน่อยแล้วกันนะครับ Evil Dead เนี่ยมันเป็นหนังของแซมไรมี่ที่พี่คุยเนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจแล้วก็รักหนังเรื่องนี้มากๆนะครับทำให้ทุกผลงานของเขาอ่ะมันจะมีกลิ่นอายความเป็น Evil Dead อยู่นะครับตั้งแต่ทองสุกสิบสามครับที่หนังเนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องของพิธีกรรม การผีสิง หลายๆ moment เนี่ยมันจะมีความเป็น Evil Dead หนึ่ง สอง ชัดมากๆความตลกร้ายของมันการตายโหดๆแต่มึงตบ comedy อะไรเงี้ยไล่มาจนถึงธี่หยด หนึ่ง สอง ที่ลุงยักษ์เนี่ยแม่งคือแอชวิลเลียมตัวเอกของ Evil Dead ชัดๆนะครับมาจนถึงเรื่องล่าสุดอย่าง ATTACK สิบสาม เนี่ยความเป็น Evil Dead เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ครับในแง่ของการ represent ความรุนแรงแบบจะๆจังหวะการนำเสนอการตายที่แม่งแบบมีลูกล่อลูกชนนิดนึงไม่ใช่แบบฆ่าก็ฆ่าเลยอ่ะมันจะมีลูกล่อลูกชนที่แบบกวนตีนอ่ะซึ่งผมซื้อนะครับแต่นอกจากนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นอายของพี่คุยเองชัดขึ้น ผมรู้สึกว่าหนังอย่าง ATTACK สิบสาม เนี่ยมันเหมือนทองสุกสิบสาม ใส่กระโปรงอัพสเตียรอยด์อะครับใส่กระโปรงคืออะไรคือหนังมันจริตมากอะมันเป็นหนังที่มีความกระเทยสูงอะแต่ไม่ใช่กระเทยธรรมดานะครับเป็นกระเทย Gen Z อะมันจะมีความแบบ Gen Z สูงมากๆผมที่แบบเป็น Gen Z เนี่ยเราดูแล้วเราอินมากๆเพราะว่าคำพูดคำจาเทคโนโลยีการทำของตัวละครแม่งโคตร Gen Z เลยเว้ยแต่ในขณะเดียวกันอ่ะมันก็มีความแจ๊ดจัดจ้านของมันอ่ะเห็นไหมว่าเขาใช้โทนของเรื่องอ่ะเป็นสีม่วงใช่ป่ะซึ่งมันเหมาะกับเรื่องมากเพราะว่าหนังมันมีความแจ๊ดแจ๊ดจริตจริตมึงตบกูตบอะไรเงี้ยมันมีความแบบตบป่ะจะได้จบอ่ะหลายๆซีนในเรื่องแม่งโคตร iconic และแม่งโคตรมีมเลยเว้ยแม่งเป็นหนังเรื่องนึงที่ผมคิดว่าถ้าลง Netflix เนี่ยแม่งโดน cap มาทำมีมแน่นอนเพราะว่าจังหวะของมันเนี่ยโคตรดีนะฮะสไตล์อันจัดจ้านของ ATTACK สิบสาม เนี่ยมันทำให้หนังเรื่องนี้มันมีความเป็นตัวเองที่น่าสนใจอยู่นะครับและมันเหมือนทองสุกสิบสามอัพสเตียรอยยังไงมันบ้ากว่าครับทองสุกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีจังหวะที่เอื่อยหน่วยนาดอยู่บ้างในการบูอะไรของมันแต่เรื่องนี้มันแบบมาก็มาใส่ก็ใส่อะแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันจะมีบางจุดที่มันอาจจะแบบเชยๆอยู่แบบ flashback อะไรอย่างเงี้ยพอสมควรแต่ว่าภาพรวมแม่งโคตรมันนะฮะแม่งคือหนังผีที่โคตรมันเลยนะครับด้านสุดท้ายครับที่เราจะมาพูดกันก็คือเรื่องของแก่นเรื่องหรือว่าธีมของ ATTACK สิบสาม ครับธีมของหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของการบูลลี่เป็นหลักนะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าธีมหลักของเรื่องที่มันแข็งแรงและน่าสนใจและหนังใช้ในการขับเคลื่อนเรื่องราวเนี่ยคือเรื่องของการที่เราสู้กับคนที่ทำเราอะแล้วบางทีเขาอาจจะไม่ทำเรา หรือเขาอาจจะทำเราหนังเนี่ยมันใช้ตรงเนี้ยมาเป็นจุดหลักในการเชื่อมโยงคนดูกับพล็อตเรื่องของมันโอเคละมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเข้มข้นอย่างการสำรวจตัวละครพาไปดูปูมหลังตัวละครมันมีแหละแต่ว่ามันมีเพื่อให้พล็อตมันเดินได้แต่ว่าถึงแม้ว่าหนังมันจะไม่ได้แบบเป็นหนังที่เข้มข้นแต่มันก็เป็นหนังที่มันอะอย่างที่ผมบอกว่าเป็นหนังที่บันเทิงอะแต่ถึงกระนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ลืมเรื่องนี้นะไอ้แก่นเรื่องของการบูลลี่เนี่ยผมว่ามันสามารถเล่าแล้วก็ตีความออกมาได้น่าสนใจ ไปจนถึงตอนจบของเรื่องเลย ถึงแม้ว่าตอนจบเนี่ยมันอาจจะเป็นการเล่นลูกเล่นบางอย่างของผู้กำกับแหละ แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาที่น่าสนใจ ถ้าคุณเอาตอนจบอันเนี้ยกลับมาตีความร่วมกับประเด็นของการบูลลี่ แล้วก็การโต้กลับของตัวละครเนี่ย ผลของมันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นต่อไป และเพราะอะไร ผมคิดว่านอกจากความบันเทิงแล้วนี่คือหนึ่งคำถามที่ตัวหนังเนี่ยฝากไว้ให้กับคนดูได้คิดครับ ซึ่งถ้าให้พูดกันตามตรงเนี่ยมันก็เป็นคำถามที่ร่วมสมัยและก็น่าสนใจไม่น้อยครับ สรุปง่ายๆโดยรวมสำหรับผมเนี่ย ATTACK สิบสาม วิญญาณเลขที่ สิบสาม อาจจะไม่ใช่หนังที่สมบูรณ์แบบครับ ตัวหนังมีแผลมีจังหวะบางจุดที่ผมเนี่ยอาจจะไม่ชอบอยู่บ้าง แต่ว่าภาพรวมเนี่ยเป็นหนังที่ผมโคตร joy เลยครับ มันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะมีจริตจักร้านจัดจ้านมากๆ มีความเป็นหนังกระเทยค่อนข้างสูง และจริตตรงนี้เนี่ยมันช่วย support กับเส้นเรื่องได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าเส้นเรื่องเนี่ยมันจะมีแผลมีอะไรแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมาเสริมให้เส้นเรื่องตรงเนี้ยมันมีความจัดจ้าน ซึ่งผนวกกับสไตล์ของพี่คุยผู้กำกับเองที่มันมีความเขามีความแบบบ้าๆบอๆมีความโหดมันฮาเนี่ยมันส่งให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่บันเทิงมากๆครับ มันเป็นหนังผีที่อาจจะไม่น่ากลัวเว้ยแต่บรรยากาศจังหวะการหลอกมันมีชั้นเชิง และมันน่าสนใจด้วยตัวมันเอง รวมไปถึงการฆ่าความรุนแรงของมันเนี่ยแทนที่คุณจะเครียดกับมันเนี่ยคุณกลับ joy กับมันอย่างเหลือเชื่อครับนี่อาจจะไม่ใช่หนังผีด้วยซ้ำอ่ะมันคือหนังแอคชั่นที่มีผีอ่ะอย่างที่บอกไปครับมันเหมือนทองสุกสิบสามใส่กระโปรงอัพสเตียรอยซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมโคตร joy โคตรมันนะครับดูจบแล้วเนี่ยออกมาจากโรงเนี่ยผมแทบจะแบบมึงมีเรื่องคาใจใช่ปะตบปะจะได้จบ ถ้าถามผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเหมาะกับใคร ส่วนตัวครับผมคิดว่ากลุ่มคนแรกครับ ถ้าคุณชอบหนังสไตล์ของพี่คุยนะครับ ธี่หยด หนึ่ง สอง ทองสุกสิบสาม ขุนกระบี่ผีระบาดอาสุจักเรื่องนี้เป็นหนังแบบนั้นครับ มันกลับมาสู่ความบ้าคลั่งของพี่คุย ความเขาของพี่คุย แต่ว่ามันถูกปรับให้เสพง่ายขึ้น จริตจักร้านมากขึ้น และ joy กับมันได้ง่ายมากขึ้น อาจจะไม่ได้โหดน่ากลัวเท่าทองสุก แต่ว่ามันสนุกในแบบของมันนะครับ อยากให้ลองไปดูกันนะครับ ผมว่ามันจะมีทุกอย่างที่คุณชอบอยู่ในหนังเรื่องนี้แน่นอนครับ และก็ถ้าคุณชอบหนัง high school แบบ Mean Girl หนัง slasher high school อะไรเงี้ย เออ มันจะมีกลิ่นอายแบบนั้นที่ผมว่าทุกคนสามารถ joy กับมันได้นะครับ ถ้าใครอยากหาหนังสยองขวัญดูเรื่องนี้ตอบโจทย์ไหม มันน่ากลัวอยู่ถ้าคุณกลัวผี แต่ว่าถ้าคุณชอบหนังไล่เชือดอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ คุณจะโคตร joy กับหนังเรื่องนี้เลยนะครับ ผมว่าโทนของหนังเนี่ยมันมีความเป็น slasher มากกว่า แต่ว่าเป็น slasher แบบไทยๆอ่ะ slasher แบบผีไทยอ่ะ เออ ลองดูแล้วกันนะครับ ผมแนะนำนะฮะ และก็ warning ครับ ถ้าคุณกลัวเลือด ถ้าคุณกลัวการฉีกขาดของร่างกาย กลัวความรุนแรงเรื่องนี้น่าจะน่ากลัวพอสมควรนะครับ มันมีความโหดที่ไม่ค่อยปราณีใครนะฮะ ดังนั้นถ้าจะดูเนี่ยดูได้ครับ แต่ว่าทำใจนิดนึงครับ หนังไม่ได้โหดทุก สอง นาทีหรอกครับ แต่ว่ามันก็โหดอยู่ดีนั่นแหละครับแปดเต็มสิบจากทางเราครับ ก็ถ้าใครที่ดูมาแล้วคิดเห็นอย่างไรเนี่ย สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คลิปครับ ส่วนถ้าใครที่ยังไม่ดูเนี่ย ATTACK สิบสาม วิญญาณเลขที่ สิบสาม สิบเก้า มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และที่สำคัญนะครับหนังเรื่องนั้นเนี่ยจะดีจะแย่คุณจะมึงเชื่อผมนะครับ เพราะว่าหนังแต่ละเรื่องเนี่ยมันทำงานกับคนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ดังนั้นหนังจะดีจะแย่เนี่ยคุณต้องเป็นคนตัดสินมันด้วยตัวคุณเองครับ และนี่คือ Sit To See Remake กับรายการคอมเมนต์หนัง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ